เจ็ด เทรนด์ martech ของประเทศไทยประจำปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคำว่า martech หรือว่าเทคโนโลยีการตลาดนะครับ เป็นคำศัพท์ที่มาแรงมากๆในปี สอง ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Content Shifu กับ Hummingbirds Consulting เนี่ยก็ได้ร่วมมือกันจับมือกันในการทำตัวจัดทำ Martech Report นะครับ Thailand's Martech Report ปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี Insight ที่มันน่าสนใจมากมายหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าตัว Thailand's Martech Report เนี่ยครับคือให้ Insight อะไรเราบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนจะฟังกันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนและกันให้คุณเนี่ยดาวน์โหลดตัว Thailand's Martech Report อันนี้ครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ Report เล่มนี้เนี่ยมีคอนเทนต์มีเนื้อหาเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย หน้าเลยนะครับ เจาะลึก Insight เรื่องของ martech นะครับว่าแต่ละบริษัทใช้ martech เพื่อทำอะไร เทคโนโลยีเครื่องมือตัวไหนมาแรงนะครับ น่าสนใจนะครับ อยากจะให้โหลดเข้าไปอ่านกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า เจ็ด Trends martech ที่น่าสนใจประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของประเทศไทยมีอะไรบ้างครับเทรนด์ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ คือคนรู้จักและเข้าใจเรื่องของ martech มากยิ่งขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยครับ เวลาผมไปแชร์ความรู้ตามที่ต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วผมถามว่ามีใครรู้จัก martech บ้างนะครับคำถามนี้ถามไปปุ๊บ คนยกมือเนี่ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แต่ว่าช่วงปีนี้หรือปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย คือพอผมไปแชร์ไปสอนเนี่ย ผมเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเทรนด์ที่เปลี่ยนไปเนอะคือผมถามปุ๊บใช่ไหมครับ คนที่ยกยกมือบอกว่า เฮ้ย รู้จักเคยได้ยิน เคยใช้ martech เนี่ย มันกลายเป็น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือคนรู้จักคนเข้าใจ martech มากขึ้นมากๆนะครับ รวมไปถึงว่าตัว Thailand's Martech Report เนี่ย เล่มปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย กว่าที่คนจะโหลดครบ สามพัน คนเนี่ย โอ้โห ใช้เวลาหลายเดือนนะครับ แต่ว่าตัวเล่มปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย คือใช้เวลาแค่ไม่ถึงสัปดาห์เนี่ย คนก็โหลดถึง สามพัน คนและคนเริ่มรับรู้คนสนใจ martech มากขึ้นมากๆเลยครับ อันที่สองนะครับ คือปริมาณการใช้งาน martech ที่ใช้งานในประเทศไทยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จากผล survey เนี่ยธุรกิจใช้ martech เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ตัว แต่พอเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ปุ๊บเนี่ยพวกเขาวางแผนว่าจะใช้ martech เนี่ยถึง ยี่สิบสาม ตัวนะครับ เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย องค์กรต่างๆเนี่ยก็มีการเอา martech เนี่ยไปใช้งานในธุรกิจมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อควรระวังแหละ เพราะว่าข้อดีคือธุรกิจก็จะได้ใช้ martech ในการช่วยยกระดับการทำการตลาดมากขึ้นนะ แต่ว่าข้อควรระวังเนี่ยพอเครื่องมือเยอะเนี่ยยิ่งมากเครื่องมือก็ยิ่งมากความใช่ไหมครับ คือเราต้องทำให้ martech แต่ละตัวเนี่ยมันคุยกันรู้เรื่องด้วย อันนี้ก็จะเป็น challenge หนึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเหมือนกันครับถัดมานะครับว่าด้วยเรื่องงบประมาณที่จะลงทุนใน martech นะครับก็ผมขอแชร์รูปนี้ให้ดูแล้วกันนะครับจากคนที่ทำ survey สี่ร้อย คนเนี่ยคือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยองค์กรเขาเนี่ยมีรายได้ต่อปีเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะและเขากัน budget มาเพื่อลงทุน martech นะครับคือถ้าเกิดเทียบกันละกันสมมตินะว่าสัดส่วนงบประมาณการตลาดเมื่อเทียบกับรายได้เนี่ยมันจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับหลักๆแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยองค์กรนึงเนี่ยมีงบประมาณการทำการตลาดเนี่ยประมาณ สิบสอง ล้านบาทคือเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็ถามต่อว่าแล้ว budget martech เป็นเท่าไหร่นะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คืออยู่ที่ สอง จุดสี่หก ล้านบาท เทียบง่ายๆก็คือประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของงบของรายได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่เอามาให้ดูแล้วกัน ลองไปดูว่าธุรกิจคุณเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะครับ ว่าใช้ budget เยอะใช้ budget น้อยยังไงบ้าง ถ้าใช้น้อยไปอาจจะเพิ่มขึ้นมา ถ้ารู้สึกว่าใช้เยอะก็อาจจะลอง optimize มากขึ้นก็ได้นะครับถัดมาอันที่สี่เลยนะครับ จักรวาล martech จะมีความแตกย่อยแตกแขนง แตกหมวดหมู่มากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็น martech ไทยที่น่าสนใจเกิดใหม่หลายตัว ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ ไอ Beacon ที่เป็น Location Based Ads บน ไลน์ นะครับ หรือ Intelligence ที่เป็น E-commerce Listening Platform นะครับ แพลตฟอร์มต่างประเทศเองเนี่ยก็คือเริ่มเห็นแบบตลาดไทยมากขึ้น แล้วก็เริ่มเข้ามาตลาดไทยมากขึ้นนะครับ ปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสได้คุยกับแพลตฟอร์มระดับโลกที่หลากหลายตัวที่เฮ้ยเห็น potential ในประเทศไทยอ่ะแล้วก็อยากจะกระโดดเข้ามาเอาเครื่องมือเขาเนี่ยเอามาให้ธุรกิจไทยได้เห็นได้รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเครื่องมือมากมายหลากหลายให้ธุรกิจทุกธุรกิจเลือกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกเนี่ยเราอาจจะต้องพยายามเลือกให้ดีเนอะเลือกให้มันตอบโจทย์กับธุรกิจเรามากที่สุด โดยที่ไม่ต้อง customize ตัวระบบ martech เยอะอะถ้าเกิดเราเลือก martech บางตัวมา แล้วเราต้อง customize เยอะมีโอกาสสูงมากที่ martech ตัวเนี่ยมันจะไม่ตอบโจทย์ธุรกิจคุณ เพราะฉะนั้นลองกลับไปดูดีๆนะครับตรงส่วนนี้ ถัดมานะครับธุรกิจเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าเวลาจะใช้ martech เนี่ยต้องเริ่มจาก strategy ไม่ใช่ tools นะครับเริ่มจากกลยุทธ์ไม่ใช่เริ่มต้นจากที่เครื่องมือนะครับหนึ่งในเนื้อหาสำคัญของตัว martech Report อันนี้คือเรื่องของ ห้า พี นะครับ P ที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ P platform นะครับเป็น P planning and strategy นะครับธุรกิจต้องรู้และเข้าใจวางกลยุทธ์วางแผนการดำเนินการอย่างเหมาะสมก่อนที่จะหยิบเอา martech ไปใช้งาน อย่าเริ่มที่แพลตฟอร์มอย่าเริ่มที่เครื่องมือให้เริ่มที่แผน อันนี้เป็นอันที่สำคัญมากๆข้อถัดมาข้อที่หกนะครับคือไอใน ห้า พี เนี่ยมี P หนึ่งที่เป็น P ที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วก็น่าสนใจคือ P Pioneer นะครับคนที่เป็น Pioneer แปลเป็นแปลง่ายๆคือคนถือธงอ่ะเคยไปทัวร์ใช่ไหมครับ คือจะเป็นผู้นำทัวร์ที่จะพาเราไปถูกทิศถูกทาง ถ้าเกิดภาษาทางการหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนแชมเปี้ยนในองค์กรนะที่เป็นคนจุดประกายจุดประเด็น เป็นผู้นำในการ implement martech ในองค์กรนะครับ บอกว่าถือธงมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเรามาทางนี้เถอะทำสิ่งนี้เถอะเถอะซะนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทำให้คนในองค์กรเนี่ยเดินตามมาทำตามมานะครับ P Pioneer เนี่ยก็จะเป็น P ที่สำคัญมากขึ้นในปีนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยที่เคยเจอมาคือต่อให้คนอยากทำอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเดินสเปะสปะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ work นะครับ ถัดมาอันที่ เจ็ด คือ martech สัญชาติไทยเนี่ยเริ่มจะมีที่ยืนมากขึ้น ย้อนกลับไปใน martech เล่มแรกเนี่ยผมคิดว่า martech สัญชาติไทยจะมีที่ยืนเนี่ยอยู่แค่ สอง หมวดหมู่แค่นี้เองนะครับ คือหมวดหมู่แรกคือจะเป็นพวก social listening ที่มีกำแพงเรื่องของภาษาเนะภาษาไทยมันไม่ใช่ภาษาง่ายๆอ่ะแพลตฟอร์มต่างชาติอาจจะไม่เข้าใจ อันที่ สอง คือ ซี อาร์ เอ็ม for บี ทู ซี นะครับที่มี ข้อจำกัดเรื่องของแพลตฟอร์มในการเชื่อมต่อ ธุรกิจไทยใช้ ไลน์ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่มันสร้างมามันต้องตอบต่อกับ ไลน์ ได้ดี ในขณะที่เครื่องมือเมืองนอกเนี่ยเขาไม่ค่อยต่อกับ ไลน์ กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี สอง หมวดหมู่นี้แหละที่ไปได้ดีนะครับ คือ martech ไทยเนี่ยสู้ได้ แต่ว่าคือหมวดหมู่อื่นเนี่ยโหสู้ไม่ได้เลย เมืองนอกเจ๋งกว่าหมดเลยนะครับ แต่พอมาเป็นปีนี้ปุ๊บ Martech Report เล่มล่าสุดเนี่ยเราเริ่มเห็น martech ที่เป็นของคนไทยเนี่ยเริ่มตีตื้นตีตลาดได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ที่แบบผมรู้สึกว่ามันยากมากสำหรับ martech ไทยอย่าง ซี อาร์ เอ็ม สำหรับ บี ทู บี เนี่ยผมรู้สึกว่าการขายเนี่ยมันค่อนข้างเป็นมาตรฐานทั่วโลกใช่ไหมแต่ว่า martech ของไทยเนี่ยก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมีคนใช้งานมากขึ้นนะครับ จะเห็นได้จากในรูปเลยที่เราจะเห็นเนี่ยเครื่องมืออย่าง อาร์ ซี อาร์ เอ็ม นะครับ Jubilee by Build Visible หรือ Venio อันนี้เป็นของไทยที่ตีตื้นตลาดมาได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งผมมาคิดว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเขาเข้าใจตลาดไทยนะครับ เขาสามารถ customize software martech ของเขาเนี่ยให้เหมาะกับตลาดไทยได้ รวมไปถึงเขามีทีม support ที่เป็นทีมคนไทยพูดภาษาไทยนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยทำการโฟกัสที่ตลาดไทยเลย มันก็เลยให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นสำหรับพวกเขานะครับโดยสรุปนะครับนี่คือ เจ็ด เทรนด์ของ martech ประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ถ้าคุณอยากจะศึกษาข้อมูลเรื่อง martech เพิ่มเติมนะครับ ไปดาวน์โหลดตัว Thailand Martech Report เล่มปี สองพันยี่สิบสี่ ได้นะครับ มีร้อยกว่าหน้า เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Content Shifu กับ Creative Talk จะมีการจัด Conference ด้วยกันนะครับ ชื่อว่า Marketing Insight and Technology Conference สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็น Conference สำหรับคนสาย geek อะว่าง่ายๆคือเป็น Marketer สาย geek อะใครที่ทำการตลาดอยู่และอยากจะกลายเป็นนักการตลาดแห่งโลกอนาคตนะครับ เข้าถึง Insight เข้าถึง martech เจ๋งๆนะครับ งาน Conference นี้เนี่ยเป็นงาน Conference สำหรับคุณนะครับ รับรองว่าจะเจอ solution ที่น่าสนใจหลายอัน speaker ชื่อดัง session น่าสนใจ รวมไปถึงเจอคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนเราเนี่ยเป็นหลากหลายพันคนนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเจอกันที่งาน conference นี้นะครับอ่ะโอเค นี่คือ เจ็ด เทรนด์ของ martech ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมอยากจะหยิบมาแชร์ในวันวันนี้นะครับ ก็ลองเอาไปดูว่าเฮ้ยเทรนด์ไหนที่มันจะ apply เข้ากับธุรกิจคุณได้นะครับ เครื่องมือถ้าคุณมีอยู่แล้วจะทำยังไงให้มันใช้งานดีขึ้น ถ้าเรายังไม่มีเราจะมีวิธีการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมมาใช้ยังไงนะครับอ่ะก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Content Shifu ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ